หลอกให้อยากแล้วก็จากไปสรุป iPad ใหม่ไม่เปิดตัวหน้าแตกกันเป็นแถบทั้งสื่อไทยสื่อนอกนะ ไม่ว่าจะเป็นรายงานจากข่าวจากสื่อกูรูชื่อดังต่างๆฝั่ง Apple นะครับผมที่บอกว่า iPad จะเปิดตัวใหม่เมื่อตุลาคมที่ผ่านมานะ สรุปก็ไม่เปิดนะครับผม แล้วก็ล่าสุดมาร์คเกอร์แมนกูรูชื่อดังก็ยังได้เปิดเผยว่า Apple มีแผนจะเปิดตัว iPad ใหม่นะผมนั่นก็คือ iPad สิบเอ็ด iPad mini เจ็ด แล้วก็ iPad Air หก นะครับผมในมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นู่นเลยนะครับผมปีหน้าเจอกันแล้วก็ Apple ก็กำลังพัฒนา iPad Pro รุ่นใหม่อยู่นะครับผมซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวหลังมีนาคมไปอีกนะครับผมช้ากว่าพวกไอ้พวก mini เจ็ด iPad สิบเอ็ด แล้วก็ Air หก ไปอีกนะครับผมแม่ไอเราก็รายงานข่าวสดิบดีนะผมมาแน่ตุลาคมนี้เปิดตัว iPad ใหม่แน่โดยเฉพาะ iPad สิบเอ็ด นะครับผมโอ้โหหน้าแตกกันไปเลยทีเดียวนะผมยังไงใครที่รออยู่ก็อดใจรอกันหน่อยนะครับผมมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เจอกันกับ iPad ตัวใหม่ สาม ตัวรวดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iPad สิบเอ็ด แล้วก็ iPad Air หก แล้วก็ iPad mini เจ็ด นะครับผมคราวนี้เชื่อว่ามาแน่นอนนะครับ แล้วก็ Mark Gurman ก็ยังบอกอีกว่า iPad Gen เก้า แล้วก็ Apple Pencil Gen หนึ่ง เนี่ยก็จะถูกยกเลิกการขายในเร็วๆนี้นะผมเพราะว่ามันเป็นพอร์ต Lightning นะผมไอตัวอื่นเนี่ย iPad แล้วก็ Pencil ตัวอื่นน่ะมันเป็นพอร์ต Type C หมดแล้วนะใครที่จ้องอยู่นะ iPad เก้า ราคาพิเศษพิเศษนะครับผมก็รีบซื้อกันด่วนนะครับผมเพราะ Apple จะหยุดขายแล้วนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมใช้ iPad รุ่นไหนกันอยู่บ้าง แล้วก็มีใครรอ iPad ตัวใหม่ๆอยู่บ้างก็อดใจรอนิดนึงครับผมหรือว่าใครอยากคอมเมนต์พูดคุยกับคลิปนี้ก็สามารถพูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ